สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะวันนี้กับอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี นะย้ำนะครับ สองจุดแปด นะนะครับปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบแปด นะครับรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการคันนี้เป็นได้เป็นรถบริษัทนะครับนะใช้กันในหน่วยงานของบริษัทนะครับประวัติศูนย์ชัดเจนนะสามารถเช็คประวัติได้นะครับได้เป็นสีเทาดำนะนะครับสีหายากอีกหนึ่งคันนะนะครับแม็กสิบแปดนิ้วนะครับยางเป็นของเดตันนะเดตันจะเป็นอยู่ในเครือเดียวกับของบิสโตนะพี่นะนะครับรถค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่ช้ำนะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลนะครับรถใช้ในหน่วยงานนะครับชัดเจนนะฮะ สีเดิมๆพี่นะเข้ามาคือสภาพนี้ต้องบอกว่านี่คือสภาพแรกเข้านะครับแรกเข้าวันนี้เลยนะครับผมรีวิวในวัน ศุกร์นะฮะที่สิบอ่าสิบสามนะครับโอ้วันนี้ศุกร์สิบสามด้วยนะ <laughs> น่าจะแรงนะพี่นะวันนี้นะนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมสามไม่มีบุบไม่มียิ้มนะครับยังไม่ได้ทำสีนะฮะล้างแค่ภายนอกอย่างเดียวคันนี้นะครับกระจกเดิมโตต้านะครับนะฮะรถสวยเลยทีเดียวพี่นะครับรถหน่วยงานผมจำการนะครับแต่เดี๋ยวจะต้องเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะในเรื่องเกี่ยวกับตัวสีเพิ่มเติมเข้ามานะครับคันนี้นะรถสวยนะใครหาอยู่นะครับสำหรับปี สองพันสิบห้า ที่สำคัญคือราคาไม่ข้าม แปดแสน นะพี่นะนะครับราคาไม่ข้าม แปดแสน คันนี้ออกห้างอยู่ล้านประมาณล้านห้านะนะครับประมาณล้านห้านะครับผมเพชรยนต์ขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาไม่ข้าม แปดแสน พี่นะครับใช้กันยาวๆเลยนะเครื่องทนเกียร์ทนอยู่แล้วนะรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะผมนะ หนึ่ง จี ดี นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าพี่นะครับใช้กันยาวๆนะครับรถสวยจริงคันนี้นะครับมานะครับมาดูในส่วนของรายละเอียดภายในครับ มาต่อกันในส่วนของภายในตัวรถนะครับสำหรับ Fortuner นะฮะ สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบห้า นะครับจด สิบแปด นะครับเอ่อด้านนอกนะในส่วนที่เป็นของสเก็ตเพจแล้วก็ตัวบันไดนะครับสภาพเดิมๆพี่นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับจุดขึ้นลงต่างๆนะครับนะฮะ ก็ถือว่ายังสวยงามนะไม่ถือว่าช้ำมากนะครับนะฮะเป็นเบรกนะพี่นะนี่ฮะสภาพของเป็นเบรกแล้วก็คันเร่งนะครับนะฮะยังลึกๆอยู่นะนะครับเอ่อมีตัวที่เป็นพยางนะครับรองนะติดรถมาด้วยนะครับนะตรงรุ่นเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลเข้มนะนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับหกทิศทางนะขึ้นลงนะครับหน้าหลังแล้วก็พนักพิงนะครับนี่นะสภาพของเบาะนะครับผมนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะนะครับเดี๋ยวจะตรงตกแต่งตรงนี้ให้นะครับอาจจะซ่อมแซมตรงนี้ให้หน่อยหนึ่งนะครับเสริมฟองน้ำให้หน่อยหนึ่งนะครับเบาะทางฝั่งทางซ้ายนะครับถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนี่นะฮะรถสวยเลยทีเดียวพี่นะไม่มีช้ำนะนะครับลายไม้ครับให้มาสวยๆเลยนะครับไม่มีขูดขีดนะครับไม่มีช้ำนะสีสภาพอ่าสภาพสีด้านๆนะนะครับจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะสำหรับตัว Fortuner นะครับนะพี่ดูนะไม่มีรอยขูดขีดนะฮะรถสวยอยู่นะครับหัวเกียร์สภาพหัวเกียร์สวยๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับด้านบนนะครับในส่วนของลายไม้นะนะครับมีรอยน่าจะเป็นของแหวนนะน่าจะเป็นโดนแหวนมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะผมต้องบอกว่าสภาพเดิมๆนะครับนะฮะ พวงมาลัยเดี๋ยวจะเก็บให้นะครับ cruise control มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะฮะเกียร์ Paddle Shift มีมาให้แล้วนะสำหรับตัว สองจุดแปด นะครับผมนะฮะแอร์แบ็กเจ็ดใบพี่คันนี้นะครับ รถสวยอยู่นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากนะนะครับ push start นะครับผมนะฮะแล้วก็ auto start stop มีให้นะนะครับนี่เนี่ยเราจะขึ้นลงไฟฟ้านะครับ auto สี่บานนะครับ ตรง soft touch ตรงนี้นะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับนะสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ แผงพลาสติกขึ้นรูปนะสวยๆไม่มีแตกหักนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับไม่ต้องเป็นอาร์คสวยๆนะครับนี่นะสีเดิมนะครับลูบไปไม่มีสากนะพี่นะนะครับอันนี้คือสีสีด้านในนะครับ ซีลกาวนะเต็มทั้งฝานะครับยางกันเสียงแน่นๆพี่นะครับนะฮะด้านล่างสวยๆนะแผงประตูไม่มีช้ำนะ นะครับตรงนี้เป็นจุดขึ้นลงนะครับนะฮะมีราวโหนให้นะครับสองจุดนะครับฝั่งนู้นอีกหนึ่งจุดนะครับกระจกมองหลังนะครับ เป็นก้านตัดแสงนะครับ อ่านี่แล้วก็ด้านบนนะฮะเพดานนะครับไม่มียันไม่มีขระนะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับนะรถสภาพถือว่าโอเคเลยนะกับราคาที่ได้นะครับไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับตรงนี้เป็น soft touch นะครับในส่วนของเอ่อที่เป็นตู้แช่นะครับรักษาความเย็นนะครับแล้วก็เกะเก็บของนะครับ ในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับอันนี้ได้เป็นของเดิมๆโรงงานนะครับ นะกระจก กล้องถอยจอ touch screen นะครับโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทกันดีกว่า มาครับ ปึ๊บ ผมไม่ตัดแล้วนะ push start อยู่นี่นะพี่นะหนึ่งสองสาม นะฮะคันนี้รหัสเครื่องเป็น หนึ่ง จี ดี นะ นะครับเอ่อ สองจุดแปด ลิตรนะครับ นะขึ้นมาแล้วนะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลนะ นะครับไม่มีไฟโชว์ นะครับรถสวยเลยทีเดียวพี่คันนี้นะครับถือว่าได้ไปค่อนข้างคุ้มนะครับ cruise control มีให้นะนี่ตรงนี้แล้วก็ paddle shift นะครับ นะฮะ ตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยนะ soft touch นะตรงไหนที่เป็นสีน้ำตาลนี่เป็น soft touch นะครับกล้องถอยจอ touch screen นะนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกล้องถอยหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อนะ power outlet นะครับมีให้ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ traction control นะครับมีปุ่มแค่นี้เองนะครับ เอส ดี card มีให้นะครับเชื่อมต่อตัว Navigator นะครับคันนี้นะครับ สองจุดแปด ได้ Navigator มาแล้ว เชื่อมต่อเรื่องของโทรศัพท์นะครับนะฮะอ่ะดูกล้องหลังหน่อย หนึ่ง สอง สามปุ๊บนี่นะฮะถือว่าชัดชัดชัดเจนนะนะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับปรับ auto ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์ด้านหลังเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้ นะครับสภาพด้านหน้าถือว่าสวยเลย แผงกันแดดนะครับนี่นะฮะตรงนี้จริงๆไม่มีไฟติดนะครับนะเดี๋ยวดูแลให้นะเนี่ยไฟต้องติดนะผมนะสองสองฝั่งเลยนี่นะไฟติดนะนะครับแล้วก็ที่ใส่แว่นนะครับด้านในเป็นกำมะหยี่ นะครับถือว่ารถโอเคเลยนะครับโอเคไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะรถครอบครัวนะครับนอกจากขับสบายแล้วเนี่ยต้องด้านหลังต้องโอเคด้วยนะฮะ เบาะด้านหลังผมดูเบื้องต้นเลยนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับแน่นๆ firm ๆนะนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับ body เนี่ยได้เหมือนปี สิบแปด สิบเก้า เลยนะครับนี่สวยจริงเนี่ยคันนี้แทบจะเหมือนกับไม่ค่อยได้ขับเลยนะด้านหลังเหมือนจะไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับซีลกาวเลยนะฝาพี่นะครับ ยังเสียงแน่นๆนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับสวยๆไม่มีช้ำนะแล้วก็จุดขึ้นลงนะครับประตูด้านหลังนะครับโอ้โหเหมือนจะไม่ได้ค่อยได้ใช้เลยนะครับยางปูพื้นติดรถนะนะครับเข้ารูปเลยนะครับแผงบันไดด้านหลังนะครับ สวยๆนะฮะคัสซีนะครับนี่นะฮะเอ่อเลขตัวถังชัดๆนะพี่นะนะครับอ่ะขึ้นมาดูเบาะนะนะครับเบาะผมว่า firm ๆแน่นๆนะครับเบาะ Fortuner จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะจะเต่งๆตึงๆแน่นๆอยู่แล้วนะนะครับที่วางแก้วนะครับมีมาให้ปกติอยู่แล้วนะฮะตรงข้างบนจะเป็นจุดควบคุมของของแอร์นะนะครับแอร์แล้วก็แอร์นะครับแอร์เรายาวถึงแถวสามเลย นะครับเบาะของ Fortuner จะลักษณะนี้จริงๆพี่นะครับจะเต่งๆตึงๆนะครับนะฮะจะจะไม่เขาเรียกว่าจะไม่ฟูอะนะฮะเบาะจะไม่ค่อยฟูจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอีกนิดนึงพี่นะครับนี่นะนะครับจุดที่ชาร์จแบตต่างๆนะครับนะที่ต้องใช้ไฟเนี่ยมีเหมือนกันนะครับ คือสเปคนี้เนี่ยยาวถึงนู่นน่ะปีสิบแปด สิบเก้าเลยนะพี่นะนะครับยันถึงปียี่สิบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอพับเบาะครับหนึ่ง สอง สามจังหวะเดียว ปุ๊บเนี่ยจังหวะเดียวขึ้นเลยนะนะสำหรับตัว Fortuner นะครับด้านหลังนะฮะนู่นด้านหลังมืดหน่อยนะเดี๋ยวผมขอเปิดท้ายนะ นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นะครับนี่ นะฮะ สว่างหน่อยนะครับเข้าสู่แถวสามนะครับเบาะแถวสามนะจะเป็นเบาะแขวนนะครับนะสามารถเอาลงมาได้นะครับ นะฮะพื้นที่ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยตามสเปคของตัว Fortuner นะครับนะฮะนั่งแถวสามสบายๆนะฮะน้องๆหนูๆนะครับเจ็ดที่นั่งแท้ๆพี่นะครับตรงนี้อาจจะ อ่ะนะครับกระจกเดิมนะครับโตโยต้านะครับตรงนี้น่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่นะ เดี๋ยวต้องลอกตัวนี้ออกนะแล้วมันจะเห็นตัวโครเมียมนะครับผม นี่นะฮะไฟท้ายเดิมๆนะครับไฟท้ายเดิมๆกระบอกโช้คนะครับนะฮะ ที่เป็นกระบอกกระบอกไฟฟ้านะครับยันได้สุดแขนเลยนะสุดกระบอกนะจุดเชื่อไอจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ นะฮะไม่ลงเม็ดอาร์คสวยๆฝาท้ายไม่มีขยับ นะฮะรางน้องรางน้ำรูปไปไม่มีสากครับ นะฮะแล้วก็เอ่อตัวนี้นะไฟท้ายของสเตนเล่ นะครับไฟเนอร์จะเป็นของสเตนเล่นะ นะครับจุดขึ้นลงต่างๆนะครับ นี่เนี่ยไม่ช้ำนะพี่นะนะครับเอามีมีโดนหน่อยนึงนะครับมีโดนหน่อยนึงนะตรงนี้นะนะครับไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับพี่นะไม่ได้เปลี่ยนให้ละนะครับด้านหลัง นะฮะแต่ฝาท้ายด้านหลังไม่มีช้ำนะนะครับไม่มีโดนมาเลยนะครับฟิล์มนะครับนะเดี๋ยวถ้าเสียอันไหนนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ นะฮะแล้วก็กระจกเดิมโตต้านะครับไร้ฝ้าไม่มีขาดสภาพเดิมๆนะฮะรถสวยจริงคันนี้นะครับฝาท้ายนะครับอันนี้คือสภาพแรกเข้านะพี่นะต้องบอกก่อนนะนะครับยังไม่ได้ทำอะไรครับนะซีลกาวเดิมทั้งฝาเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ชัดๆนะครับสแตมนะฮะยังอยู่ นะฮะตรงมุมตรงโค้งต่างๆนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆเพียงแค่เคลอะเพียงแค่เลอะแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของฝั่งทางด้านซ้ายกัน นะฮะ นี่นะพี่ดูนะครับด้านหลังนะโคมไฟเดิมๆนะฝั่งซ้าย นะฮะใส่ลักตัว สองจุดแปด นะครับผมนะ สองจุดแปด แล้วก็ตัวโครเมียมของตัว Fortuner นะครับถ้าเป็นตัว บี ยี่สิบ นะมันจะมีร่องกลางตรงนี้ นะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับแต่ตัวปี สิบห้า ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด นะไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง นะครับเอ่อสปอยเลอร์หลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็คลิปฉลามด้านบนหลังคาสวยๆนะไม่มีบุบนะ นะครับไม่มีบุบเป็นลอนเลยนะฮะสวยๆนะฮะคันนี้ล้อเดิมนะครับ นะฮะล้อเดิมนะคือลายนี้เลยนะปีสิบห้านะสิบห้ายันสิบเก้าเลยพี่นะได้ลายนี้ นะครับรถสวยอยู่นะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะครับนี่นะมีรอยยับนิดนึงนะพี่นะนะครับตามสภาพการใช้งานแต่ผมว่าสวยอยู่นะรวมๆนะครับปีสิบห้าได้สภาพนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับราคาไม่แรงด้วยนะครับ สองจุดแปด นะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้าย นะครับสภาพสวยเลย นะครับสวยอยู่นะฟิล์มมีเสียบ้างนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ น็อตไม่มีขยับนะครับสำหรับตัวประตูนะน็อตไม่มีขยับด้านบนสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวพวกเอ่อ เขาเรียก ตัวนี้นะกระดูกงูนะครับนี่นะแน่นๆเดิมๆพี่ นะครับสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยถอดนะถ้าพี่ติดตามรีวิวช่องผมผมจะไม่ค่อยถอดกระดูกงูเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าถอดมาแล้วเนี่ยบางทีลูกค้ามาดูนะลูกค้าก็มาถอดแล้วมันจะไม่อยู่นะนะครับนี่เขาก็มองกันว่าเป็นรถชนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับสวยๆเนี่ยด้านหน้านะคอนโซลนะครับผมเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับนะเป็นปรับมือธรรมดานะครับสเปซ scuff plate ขึ้นลงนะครับจุดขึ้นลงต่างๆนะเอ้ยฝั่งนี้เหมือนกับไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับฝั่งซ้ายนะ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับตรงแผงประตูนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับเม็ดอาร์คชัดๆนะครับแล้วก็ยางกันเสียงแน่นๆพี่นะครับคันนี้รถเดิมแล้วสวยนะนะครับวันนี้กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะนี่นะสภาพเดิมนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับสวยๆไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ แอล อี ดี ด้านล่างมีไฟปอดไลท์ให้นะหน้าเดิมๆนะสำหรับคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้นะนะครับผมเปิดไฟแล้วนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องด้วยนะฮะไฟติดครบทุกตัวนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็ไฟ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟปอดไลท์นะครับติดครบนะ นะฮะอ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรหัส หนึ่ง จี ดี นะฮะนะครับ สองจุดแปด ลิตรนะครับผมนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าผิดขออภัยด้วยนะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือหนึ่งร้อย หกสิบสาม นี่แหละนะผมจำไม่ได้นะครับแต่ตัว สองจุดสี่ เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนะฮะถ้าผิดขออภัยนะครับถือว่าผมไม่ได้เตรียมข้อมูลมานะครับคานหน้าเดิมๆนะพี่นะนะครับสัญลักษณ์ตัว L ฝั่งซ้ายนะครับพี่พี่ดูนะนี่ครับถ้าเป็นอย่างนี้นะคือคานเดิมนะพี่นะนะครับเพราะมันจะโดนตรงเขาเรียกว่ายางข้างบนนะมันจะลายเพื่อโดนความร้อนนะครับแต่ถ้าใหม่มาเลยเนี่ยแสดงว่าโดนเปลี่ยนมานะครับอันนี้คือเดิมนะครับแล้วก็ด้านหน้าสัญลักษณ์ตัว R ทางฝั่งด้านขวานะครับแก้มขวานะฮะสวยๆนะฮะผมไล่ดูเลยนะนะครับสวยจริงนะคันนี้นะครับแล้วก็นี่นะน็อตไม่มีขยับนะพี่นะน็อตไม่มีขยับซีลกาวนะรูปมาเลยพี่นะแล้วกดจิกไปด้วยนะนะครับเต็มทั้งฝาพี่ลูโกเม็ดอาร์คสวยๆนะครับสตรงสแตมนะฮะอยู่ครบนะครับนี่แล้วก็เม็ดอาร์คนะตรงนี้นะด้านหน้าต้องมีนะครับผมด้านหน้าต้องมีนะครบนะลูกกลมต่างๆนะครับนะถูกต้องตามอัตลักษณ์นะของตัว Fortuner นะครับ น็อตไม่มีขยับนะฝั่งด้านซ้ายนะครับสวยจริงคันนี้แล้วก็มาดู แผ่นเพจ นะครับ นี่เห็นไหมพี่นะครับอันนี้คือแผ่นเพจของเขานะแผ่นเพจต้องไม่ยับไม่งอนะครับแล้วก็ไม่ถูกตอกไม่ถูกทำให้ตรงนะนะครับนะฮะไม่หักไม่งอนะครับนะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับตัวเครื่องสมบูรณ์นะครับ สองจุดแปด ลิตรนะนะครับเอ่อเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับแล้วก็เอ่อไม่มีกระชากนะครับนะไม่มีสะดุดให้เห็นนะครับเดินเครื่องปกติเลยนะครับ ตรงประเก็นฝาฝาฝาสูบนะครับนะตรงท่อนบนท่อนล่างนะครับนะนี่ดำกับ ดำกับเอ่อสีบอลนะ นะครับดำกับขาวแล้วกันนะนี่นะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ นะตรงประกบนะนะครับสวยๆเลยพี่นะแห้งๆด้านล่างจะเป็นตัว ท่อเสียแล้วก็ตัวเทอร์โบนะนะครับ ทำงานโอเคเลยนะครับเสียงดีเสียงดีนะคันนี้นะครับนะเสียงโซ่ราวลิ้นดังเสียงดีมากนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับปั๊ม เอ บี เอส นะครับกรองอากาศ นะฮะแล้วก็ถังพักน้ำนะครับถังพักน้ำอยู่ในระดับนะ นะครับอยู่ในระดับนะครับผมนะฮะน้ำมัน power ครับ น้ำมัน power น้ำมันล้างฉีดล้างกระจกนะครับแบตเตอรี่นะท่อต่างๆนะครับ นะเดิมๆเนี่ยสวยๆพี่นะครับไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะพัดลมทำงานได้ปกติเลยนะครับตัวกรองนะครับกรองโซล่านะ นะครับมีรอยที่เป็นเขาเรียกว่าตัวจุดแต้มสีนะแต้มสีจากโรงงานนะครับเขาเช็คศูนย์นะคันนี้นะครับรถเดิมเลยรถสวยนะพี่นะคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ สำหรับ Toyota Fortuner นะครับคันนี้นะฮะ สองจุดแปด วี นะครับผมปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบแปด รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลนะครับเช็คศูนย์ตามระยะนะครับนะได้เป็นสีเทาดำด้วยนะครับรถหน่วยงานรถบริษัทนะครับใช้งานนะฮะเข้าศูนย์ปกตินะครับรถสวยจริงคันนี้นะกระจกเดิมนะครับผมติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับยางเป็นปียี่สิบสองนะครับไอ้ยางเป็นปียี่สิบนะพี่นะยางปียี่สิบนะฮะเดี๋ยวมาดูก่อนนะถ้า ไม่ดูไม่ดียังไงนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับสำหรับตัวยางนะอย่างอื่นมีเก็บรายละเอียดบ้างนิดหน่อยนะสำหรับตัวในเรื่องของตัวสีนะครับแล้วก็ อย่างอื่นไม่น่ามีอะไรนะสีกับฟิล์มนะครับผมสีกับฟิล์มนะคันนี้นะครับอย่างอื่นสวยนะฮะใช้งานได้เลยนะครับนอกนั้น คันนี้นะฮะออกห้างอยู่ประมาณล้านห้านะครับสำหรับตัว สองจุดแปด นะครับปี สิบห้า นะนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ข้าม แปดแสน นะยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่นะครับคันนี้ยังล้นเลยนะนะครับยังล้นอยู่นะนะครับรถสวยจริงคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแท้ๆนะครับอีกหนึ่งคันนะที่ยังนำเสนอนะครับใครหาอยู่นะห้ามพลาดเลยนะครับข้าราชการและวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนนะครับมีหนังสือรับรองเงินเดือนมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะครับสามารถรอผลรับรถนะฮะอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงนะครับมาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับต่างจังหวัดเงื่อนไขเดียวกันนะครับนะสำหรับต่างจังหวัดนะครับอาชีพอื่นนอกจากนี้นะฮะขอคุยละเอียดก่อนนะครับสำหรับการคุยละเอียดนะครับถ้าโอเคตกลงแล้วนะนะครับลูกค้าต้องโอนจองนะครับจองที่บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับเจ้าของบริษัทนะจะเช็คยอดโอนจองด้วยตัวเองเลยครับผมนะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยสิริไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะมีนบุรีกรุงเทพครับนะ โทรหาผมก็ได้นะนะครับเบอร์ผมนะฮะด้านล่างนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดผมบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะนะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะฮะเก็บตกนะครับนอกจากนี้มีรถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัว มิว เอ็กซ์ นะครับนี่นะสีขาวอีกหนึ่งคันแล้วก็ใกล้ๆนี้เนี่ย Honda ซี อาร์ วี ครับผมนะ ซี อาร์ วี อีกหนึ่งคันที่จอดอยู่นี้นะนะครับแล้วก็ใครหาตัว Toyota Fortuner นะครับ ที อาร์ ดี นะครับ ขับสี่นะ Sigma โฟร์ นะสีขาว Black Top นะมีหลุดจองอยู่หนึ่งคันนะนะครับมีหลุดจองอยู่หนึ่งคันสำหรับ ที อาร์ ดี Black Top นะครับผมนะให้ไวเลยพี่มีหลุดจองนะราคาไม่ข้ามล้านนะครับออกห้างอยู่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันพี่ยนต์ขาย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหายไปประมาณ แปดแสน พี่นะครับคันนั้นนะไม่ใช่คันนี้นะพี่นะนะครับสนใจนะ Black Top นะครับติดต่อเข้ามานะครับเบอร์ผมด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะครับนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ